นี่ทุกคนเราก็ขึ้นเขาแล้ว ขึ้นมาถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เดินสูงมากทุกคนนู่นอันนั้นที่เรามานะ นี่ถึงแล้วทุกคน บรรยากาศสวยมาก ไป เหนื่อย เมื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว ว้าว ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเลยไป
อื่นสันไปกับไปแรกนี่หายาตื่นเช้ามาอื่นไปบ่ได้กินน้ำเขาต้องกินต้องเรียน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเขาพนมรุ้งนะทุกคนนะ ลองท้องก่อน แล้วผมก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ เขาพนมรุ้งว่าจะสวยขนาดไหนนะทุกคนนะคือ หลายรอบในรอบ10 ปีนะผมยังไม่ขึ้น10 ปีกับ20 ปีครับ
บ่ฟ้าวดอกไป
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่เขาพนมรุ้งครับไป
เขาเรียก
เดินขึ้นเขา ประมาณ กิโล2 กิโล
น้อย จิบจิบ
จิบจิบ ได้พาหลานมาด้วยนะทุกคนเดี๋ยวนี่หลานน้อย
สวยๆ
นี่เอาแกนกันสวย
ค่ะ
แกนจ้า วันนี้เราก็ มาเที่ยวเขาพนมรุ้งนะ
วางสะดุดหินเด้
ไป พญาใหญ่คือแต่งตัวรอเถอะวะโอ้
หญ้าจักหน่อยสะดุดหินเด้
ใส่แว่นตาโก้เถอะวะ ตอนนี้เราก็ กำลังจะขึ้นเขานะทุกคน เขาพนมรุ้งครับ กินเขาเรียบร้อยแล้ว พร้อมเดินทาง อันนี้ก็ในรอบ 20 ปีนะครับที่ผมไม่เคยมานะนานแล้ว แล้วเราก็จะไปซื้อตั๋วข้างหน้านะไม่รู้ว่าแต่ก่อนมัน20 บาทนะ ทุกวันนี้มันราคาเท่าไหร่ไม่รู้ไปตามไปเลย นี่ก็เป็นร้านขายของนะทุกคน ร้านขายของเนี่ย เราก็จะไปซื้อตั๋วนะในการขึ้นเขาพนมรุ้งนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ราคา นี่ราคานะทุกคนนะ20 บาท100ชาวไทย20นะต่างประเทศ100นะแล้วก็ อ๋อภาษาเมืองต่ำถ้ารวมกันแต่เราจะขึ้นเขาพนมรุ้งเดียว
พ่อเอาโทรศัพท์มานี่หนูจะถ่ายชมวิว
ใช่ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปซื้อตั๋วกันเลยทุกคน
พ่อหนูจะถ่ายวิว พ่อให้หนู
ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วนะทุกคน ซื้อตั๋วเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเลย
ออกไปทางเขา
ไป โอ้ล่ะอ๋อโอ้เขามาขึ้นมาเลยรอโอ้กัน พาอันนั้นอีก2 คน ตอนนี้เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วทุกคนเอาไหมอ่ะจ่ายตังค์
เออแต่อัน
เอาเงิน เอาตั๋วมา นี่ ตั๋วขึ้นเขาพนมรุ้งนะทุกคน ตอนนี้เราก็ เราจะเดินขึ้นเขาเดี๋ยวจะให้ทุกคน เดี๋ยวนี่บรรยากาศ ดีนะต้นมีต้นไม้ ดีมีต้นไม้
ข้างบนเนอะ
เอาแกน
คนบ่อยากลงมาเลยเพิ่นสิไปพูด
เอาแกนคนสวย มาเที่ยวเขาดูดูเห็นหน้าตา
บันไดนี่ก็
เอ้ยยิ้มไหมยิ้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 ม เนี่ย
เอาดิถ่ายรูปน้องแล้ว
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นนะทุกคนหลังจากซื้อตั๋วมาแล้ว ไป อุ้ยเป็นขั้นบันไดเลย เออ อย่างเมื่อย เอาขึ้นเขา ตอนนี้ผมก็จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ในการขึ้นเขาพนมรุ้ง อันนี้ ย่ายเลย เออโชว์ตัวนะ ตัวหลายใช่ปะ
หลายคน
หลายคน
20 บาท 20 บาท
ค่าขึ้น 20 บาท
ตัวเหรอ โอ้ทำไมขึ้นเยอะจัง
เออขึ้นดีๆนะ ขันมันคือชันแต่ว่าเนาะบันไดเนาะ
ทำไมมันเยอะ
คือบันไดนี้คือชันมากนะทุกคน
ทำไมมันเยอะจัง
ทางสั้น บันไดสั้น
บันไดสั้น
บ่ทันหอดได้แล้วเริ่มเมื่อยแล้ว
คนโบราณเลยคนปูบันได
เพิ่นคือเฮ็ดสั้นแต่ว่าเนาะ
คนโบราณคนปูบันได
ว่า เฮ็ดชันนะ ตอนนี้ผมก็จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะทุกคนนะจนกว่าจะถึง
เขาโบราณ
เขาพนมรุ้งนะทุกคนนะตอนนี้เราก็ อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ
ร้อนไม่ร้อน
อากาศไม่ร้อนนะค่อนข้างดี แดดร่มลมตก นี่พญายาด
โอ้ยคันแม่นร้อนนี่เว้ย
พ่อหมู่เอ๋ก็แต่งตัวหล่อมากครับทุกคนนะ พ่อหมู่เอ๋แต่งตัวหล่อมาก เออมาแล้ว อ่ะตามไปเลย ไป พาหลานน้อยมาด้วย นี่โฮมอุ้มหลาน เลี้ยง หลาน นี่
คุณพ่อครับยางสบายครับ แม่อุ้มหลานครับ
แม่อุ้มหลาน พอตัวบอกยังไงอุ้มคนลูกครับผม โอ้ย แม่อุ้มเอาเดี๋ยวสลับ นี่สิสลับกัน ดูทุกคนถึงแล้ว ไกลๆแล้วนะผมไม่ ผมรู้ว่าทุกคนเห็นว่านู่นไกลๆนะ ที่เราจะเดินขึ้นไป สวยมาก โอ้โหสวยเลย
พ่อลินถ่ายรูปวัด
ใช่พาอลินมา
พ่อลินมีแบบนี้
ใช่
ฮะ
โอ้ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปนู่นนะทุกคนนู่นไกลๆนู่น
โอ้
บรรยากาศ
โอ้นี่เด้ไม้บักขา
ต้นมะค่าป่ะ
ไม้บักข่า
นี่ แมงมีหลาย แมงมี นี่เราก็ขึ้นไปนู่น เดี๋ยวทุกคนดูข้างหลังผมนู่นสวยๆนู่น
เอามาแม่สิเสื้อ
ไกลๆ ว้า
เออ
บรรยากาศ โอ้สวยมากอลินเดินไป
ลงไหมเนี่ย
ขึ้นแล้วบัดนี้ลง
พ่อเดินลงได้ไหมนะ
ขึ้นเขาพนมรุ้ง
พ่อจับมือหน่อย
ฮะ
ดากรถได้หลุด
จับปะ
ดากรถได้หลุด
ใส่เข็มขัดพร้อม
ดากเบิ้ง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 
เข็มขัดใส่บ่ได้เอาเข็มขัดมาแต่อยู่หน้ารถ
แม่งมีตอมตาด้วย
ตา
แม่งมีมันตอมตา
เห็นไหม
แม่งมีมันให้
ดำดำ
แดดร้อน ย่างเลาะป่าไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคน เดินไปเรื่อยๆใช่เดินกับอลินใช่ไหม
เดินไปเรื่อยๆ
นู่นอีกไกลนะทุกคนนะบรรยากาศ
ไกลมาก
กลางลม
พ่อรอหนูด้วย
ไป โอเคตามอลินไปเลยค่ะ ใช่ แดดมากเลย เดินขึ้นเขา อลินขึ้นเขาใช่ไหม ใช่ไหม ขึ้นได้ไหม เอาจับมือจับมือ เอาจับไม่ได้หรือไง เอา ขึ้นเขานะทุกคนนะ
ไม่ต้องไปข้ามนะลูก
อันนี้มันไม่ได้ข้าม
อันนี้ดอกบัวแปดกีบ
ฮะ
ดอกบัวแปดกีบอยู่นี่
อันนี้คือยังดอกบัวแปดกีบ
เมื่อกี้เขามาเขาพากันว่างเหรียญเขาไม่ว่างแล้ว
นี่ทุกคนแล้วก็ขึ้นเขาแล้ว ขึ้นมาถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เดินสูงมากทุกคนนู่นอันนั้นที่เรามานะ นี่ถึงแล้วทุกคน บรรยากาศสวยมาก ไป เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว ว้าว ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเลยไปตามไปเลย บรรยากาศ
เมื่อยเหลือเกิน
ว้าว บรรยากาศ
เอาไม่ไม่เอาปั้นถ่ายปั้นถ่ายลูก ถ่ายเอกโค
บรรยากาศ บรรยากาศ ว้าว เข้าช่องมืดแล้วนะทุกคนนะเริ่มมืดแล้ว บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ นั่งนั่ง เอาเก็บร่มก็ได้
ฮะ
เก็บร่มก่อน
เอามาแน่
โอเคโอเค มา ตอนนี้เราก็ ขึ้นเขา มา
พ่อมีเท้าสองอัน
ใช่ คนก็เริ่มเยอะแล้ว
ไม่อยากกลับบ้าน
มาไม่ได้มา อึ๊บ
อุ้ย
สวยมาก บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่อันนี้คือยอดตรงนี้คือใหญ่ น่าจะสูงที่สุดแล้วนะทุกคนตรงนี้ สูงที่สุดแล้ว อากาศก็ประมาณนี้มา โน่นคนก็มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินไปต่อนะครับ
มีกำแพงอย่างลูกเนาะ
ยอม สูงดี จะ
นี่เด้หมูอยู่ข้างใน
ฮะ
เป็นหมู
หมูเฮองัว
หมูอะไรอย่างเงี้ย
งัว
ไม่ขอทั้งขามันเป็นพระโคอย่างนี้นะ
อ๋อพระโค
เออ
พระโค ห้ามนั่ง นี่นะทุกคน อ๋อ ก็ให้ออกไปด้วย เดี๋ยวเขาไม่ลงสิ ครับ เอาก็ให้อ้อมบ่
ก็อ้อมไปได้
บ่ออกมาขึ้นไปบีดีกว่าเอาดิมา
มันคือทรงวัวไม่ใช่เหรอ
ใช่
ทรงวัว
ทรงวัว
ไป
มา
ถ่ายรูปให้ยายแน่เปล่า
บรรยากาศ
ถ่ายรูปคู่กับมัน
สวยมากนะทุกคนเดี๋ยว นี่
จะไหวไหม
ตอนนี้เราก็ เดินทาง ลงแล้วทุกคนนะเราก็จะกลับแล้ว
จะกลับบ้าน
ใช่
แต่ว่าอยากพ่อซื้อสไลด์ลูกโป่งมาให้หนูก่อน
ใช่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายก่อนสวัสดีบ๊ายบาย โอเค
อยาก เดินลัดวงจร
เดินยาก